บทที่หนึ่งธรรมะธรรมะคือธรรมชาติและกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติคือทุกๆสรรพสิ่งทั้งตัวเราและสิ่งรอบๆตัวเราล้วนเป็นธรรมชาติทั้งสิ้น แต่ธรรมชาติในที่นี้หมายถึงอริยสัจสี่เพราะจะกล่าวถึงธรรมชาติในส่วนที่เป็นมนุษย์เท่านั้น ทั้งนี้เพราะจะมีเฉพาะมนุษย์เท่านั้นที่สามารถศึกษาธรรมะจนสามารถออกจากวัฏสังสารนี้ไปได้ ธรรมชาติหรืออริยสัจสี่แบ่งออกเป็นสามระดับ คือหนึ่งอริยสัจสี่สำหรับปุถุชนหมายถึงอริยสัจสี่ทั่วไป สองอริยสัจสี่สำหรับนักบวชในพุทธศาสนาหมายถึงปฏิจจสมุปบาท สามอริยสัจสี่สำหรับอริยบุคคลหมายถึงปัจจัยการส่วนกฎของธรรมชาติหมายถึงกฎแห่งไตรลักษณ์ได้แก่หนึ่งอนิจจังคือความไม่เที่ยงหรือความไม่แน่นอน ดังนั้นธรรมชาติล้วนไม่เที่ยงหรือธรรมชาติล้วนไม่แน่นอนสองทุกขังคือความทนต่อสภาพเดิมๆไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลง ดังนั้นธรรมชาติล้วนเปลี่ยนแปลงสามอนัตตาคือความไม่มีตัวไม่มีตนที่แท้จริง เช่นก่อนเราเกิดไม่มีเราปัจจุบันมีตัวมีตนของเราอนาคตหลังจากเราตายไปแล้วก็ไม่มีเรา นั่นคือความไม่มีตัวไม่มีตนที่แท้จริง ดังนั้นธรรมชาติล้วนไม่มีตัวไม่มีตนที่แท้จริงหนึ่งธรรมะสำหรับปุถุชนธรรมะคือธรรมชาติและกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติคืออริยสัจสี่ทั่วไปประกอบด้วยหนึ่งทุกข์คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจสองสมุทัยคือสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์สามนิโรธคือความดับไปแห่งความทุกข์สี่มรรคคือวิธีปฏิบัติเพื่อให้ถึงซึ่งความดับทุกข์มีแปดประการเรียกมรรคแปดมรรคแปดได้แก่หนึ่งสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบสองสัมมากัมมันตะการกระทำชอบสามสัมมาวาจาเจรจาชอบสี่สัมมาสติสติระลึกชอบห้าสัมมาสมาธิจิตตั้งมั่นชอบหกสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเจ็ดสัมมาสังกัปปะดำริชอบแปดสัมมาวายามะความเพียรชอบ
สองธรรมะสำหรับนักบวชในพุทธศาสนาธรรมะคือธรรมชาติและกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติคือปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่สำหรับนักบวชในพุทธศาสนาหนึ่งทุกข์คือทุกขอริยสัจทุกขอริยสัจคือความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ความไม่ได้สิ่งที่ตนปรารถนาเป็นทุกข์
เดี๋ยวยังบ่กินเลยเนี่ย อันนี้กินแล้วก็ต้องเอาไปทิ้งอย่ามาวางไว้จังซี่
ว่าโดยย่อความยึดมั่นขันธ์ห้าเป็นทุกข์สองสมุทัยคืออนุโลมปฏิจจสมุปบาท
นี่ไว้จังซี่ก๋วยเตี๋ยว นี่ก็กิน
อามาเว้า
มาฟังว่ามา
บ่มา
จะฟังไปหมด
บ่แม่นเสียงอามามันเข้าไปในเครื่อง
แล้วมันเสียมาแล้ว
เอาอามาเว้าหนึ่งหันมันเข้าไปของเขากำลังอัดเสียงมันอยู่ บ่สั่นเดี๋ยวเอาขึ้นอินเทอร์เน็ตเสียงอามาออกไปนำเลย คนได้ฟังกันทั้งประเทศเห็นไหม
วันวันพุธบ่ วันศุกร์ ไม่ถึงมาที่ท่าน นะไปนั่งสุกบ่
มื้อนี้วันพฤหัส
โอ้ ศิลปะเอา ถึงมา เปล่า ขึ้นมันเลย
สองธรรมะสำหรับนักบวชในพุทธศาสนาธรรมะคือธรรมชาติและกฎของธรรมชาติ
นี่ มันเข้ม สองอันล้างสองอัน ล้างก่อนละ
ธรรมชาติคือปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่สำหรับนักบวชในพุทธศาสนาหนึ่งทุกข์คือทุกขอริยสัจทุกขอริยสัจคือความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ความไม่ได้สิ่งที่ตนปรารถนาเป็นทุกข์ว่าโดยย่อความยึดมั่นขันธ์ห้าเป็นทุกข์สองสมุทัยคืออนุโลมปฏิจจสมุปบาทเหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ทุกข์เกิดขึ้นเพราะมีปัจจัยสิบสองเรื่องเกิดขึ้นสืบสืบเนื่องกันมาตามลำดับดังนี้คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายจึงมีเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะหรืออายตนะจึงมีเพราะสลายตนะหรืออายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมีเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงมีเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมีเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมีความโศกความคร่ำครวญทุกข์โทมนัสและความคับแค้นใจก็มีพร้อมความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนี้จึงมีการเทศนาปฏิจจสมุปบาทดังแสดงไปแล้วข้างต้นเรียกว่าอนุโลมเทศนาสามนิโรธคือปฏิโลมปฏิจจสมุปบาทความดับไปแห่งความทุกข์ความทุกข์จะดับไปได้เพราะชาติการเกิดอัตตาตัวตนคิดว่าตนเป็นอะไรอยู่ดับชาติจะดับไปได้เพราะภพการมีภาระหน้าที่และภาวะทางใจ
ฉันชอบเอาตังค์
ดับภพจะดับไปได้เพราะอุปาทาน ความยึดติดในสิ่งต่างๆ ดับอุปาทานจะดับไปได้เพราะตัณหา ความอยาก ดับตัณหาจะดับไปได้เพราะเวทนา ความรู้สึกทุกข์หรือสุขหรือเฉยเฉย ดับเวทนาจะดับไปได้เพราะผัสสะ การสัมผัส ดับผัสสะจะดับไปได้เพราะสลายตนะ อายตนะในหกนอกหก ดับสลายตนะจะดับไปได้เพราะนามรูป รูปขันธ์ ดับนามรูปจะดับไปได้เพราะวิญญาณ วิญญาณขันธ์ ดับวิญญาณจะดับไปได้เพราะสังขาร อารมณ์ปรุงแต่งวิญญาณเจตสิก ดับสังขารจะดับไปได้เพราะอวิชชา ความไม่รู้อย่างแจ่มแจ้ง ดับสี่มรรคคือวัดปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์ กิจวัตรของพระภิกษุทั้งสิบประการได้แก่หนึ่ง ลงอุโบสถสอง บิณฑบาตเลี้ยงชีพสาม สวดมนต์ทำวัดสี่ กวาดอาวาสวิหารแอละลานพระเจดีย์ห้า รักษาผ้าครองหก อยู่ปริวาสกรรมเจ็ด โกนผมปลงหนวดตัดเล็บแปด ศึกษาสิกขาบทและปฏิบัติพระอาจารย์เก้า เทศนาบัตรสิบ พิจารณาปัจจเวกขณะทั้งสี่ปัจจยปัจจเวกขณะการพิจารณาปัจจัย พิจารณาก่อนจึงบริโภคปัจจัยสี่คือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชไม่บริโภคด้วยตัณหา สามธรรมะสำหรับอริยบุคคล ธรรมะคือธรรมชาติและกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติหรืออริยสัจสี่คือปัจจัยาการ แบ่งเป็นอนุโลมปัจจัยาการและปฏิโลมปัจจัยาการ อนุโลมปัจจัยาการจะกล่าวถึงเหตุไปหาผล ปฏิโลมปัจจัยาการจะกล่าวถึงผลมาหาเหตุ อนุโลมปัจจัยาการมีดังนี้อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารลำดับที่หนึ่งสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณลำดับที่สองวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปลำดับที่สามนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะลำดับที่สี่สลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะลำดับที่ห้าผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาลำดับที่หกเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาลำดับที่เจ็ดตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานลำดับที่แปดอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพลำดับที่เก้าภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติลำดับที่สิบชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะลำดับที่สิบเอ็ดชรามรณะเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ลำดับที่สิบสองความทุกข์เป็นปัจจัยให้เกิดศรัทธาสี่ลำดับที่สิบสามศรัทธาสี่เป็นปัจจัยให้เกิดปริยัติลำดับที่สิบสี่ปริยัติเป็นปัจจัยให้เกิดปฏิบัติลำดับที่สิบห้า ปฏิบัติเป็นปัจจัยให้เกิดปราโมทย์ลำดับที่สิบหกปราโมทย์เป็นปัจจัยให้เกิดปิติลำดับที่สิบเจ็ดปิติเป็นปัจจัยให้เกิดปัสสัทธิลำดับที่สิบแปดปัสสัทธิเป็นปัจจัยให้เกิดสุขลำดับที่สิบเก้าสุขเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิลำดับที่ยี่สิบสมาธิเป็นปัจจัยให้เกิดยถาภูตญาณทัสสนะลำดับที่ยี่สิบเอ็ดยถาภูตญาณทัสสนะเป็นปัจจัยให้เกิดนิพพิทาลำดับที่ยี่สิบสองนิพพิทาเป็นปัจจัยให้เกิดวิราคะลำดับที่ยี่สิบสามวิราคะเป็นปัจจัยให้เกิดวิมุตติลำดับที่ยี่สิบสี่วิมุตติเป็นปัจจัยทำให้กิเลสอาสวะสำรอกดับสิ้นไม่เหลือลำดับที่ยี่สิบห้ากิเลสอาสวะสำรอกดับสิ้นไม่เหลือเป็นปัจจัยให้อวิชชาดับลำดับที่ยี่สิบหกอวิชชาดับเป็นปัจจัยให้สังขารดับลำดับที่ยี่สิบเจ็ดสังขารดับเป็นปัจจัยให้วิญญาณดับลำดับที่ยี่สิบแปดวิญญาณดับเป็นปัจจัยให้นามรูปดับลำดับที่ยี่สิบเก้านามรูปดับเป็นปัจจัยให้สลายตนะดับลำดับที่สามสิบสลายตนะดับเป็นปัจจัยให้ผัสสะดับลำดับที่สามสิบเอ็ดผัสสะดับเป็นปัจจัยให้เวทนาดับลำดับที่สามสิบสองเวทนาดับเป็นปัจจัยให้ตัณหาดับลำดับที่สามสิบสามตัณหาดับเป็นปัจจัยให้อุปาทานดับลำดับที่สามสิบสี่อุปาทานดับเป็นปัจจัยให้ภพดับลำดับที่สามสิบห้าภพดับเป็นปัจจัยให้ชาติดับลำดับที่สามสิบหกชาติดับเป็นปัจจัยให้ชรามรณะดับลำดับที่สามสิบเจ็ดชรามรณะดับเป็นปัจจัยให้ความทุกข์ดับลำดับที่สามสิบแปดความทุกข์ดับเป็นปัจจัยให้เกิดขยญาณังลำดับที่สามสิบเก้าขยญาณังเป็นปัจจัยให้นิพพานลำดับที่สี่สิบ ลำดับที่หนึ่งถึงสิบสองคือสมุทัยหรืออนุโลมปฏิจจสมุปบาทลำดับที่สิบสองคือความทุกข์ลำดับที่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ดคือมรรคหรือวิธีปฏิบัติเพื่อให้ถึงซึ่งความดับไปแห่งทุกข์ ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดคือรู้แจ้งหรือตรัสรู้ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าคือหลุดพ้นลำดับที่ยี่สิบหกถึงสามสิบแปดคือนิโรธหรืออนุโลมปฏิจจสมุปบาทและลำดับที่สามสิบเก้าลำดับที่สี่สิบคือผลจากนิโรธซึ่งเป็นไปโดยอัตโนมัติปฏิโลมปัจจยาการมีดังนี้นิพพานเป็นผลมาจากขยญาณังลำดับที่หนึ่งขยญาณังเป็นผลมาจากความทุกข์ดับลำดับที่สองความทุกข์ดับเป็นผลมาจากชรามรณะดับลำดับที่สามชรามรณะดับเป็นผลมาจากชาติดับลำดับที่สี่ชาติดับเป็นผลมาจากภพดับลำดับที่ห้าภพดับเป็นผลมาจากอุปาทานดับลำดับที่หกอุปาทานดับเป็นผลมาจากตัณหาดับลำดับที่เจ็ดตัณหาดับเป็นผลมาจากเว ทนาดับลำดับที่แปดเวทนาดับเป็นผลมาจากผัสสะดับลำดับที่เก้าผัสสะดับเป็นผลมาจากสลายตนะดับลำดับที่สิบสลายตนะดับเป็นผลมาจากนามรูปดับลำดับที่สิบเอ็ดนามรูปดับเป็นผลมาจากวิญญาณดับลำดับที่สิบสองวิญญาณดับเป็นผลมาจากสังขารดับลำดับที่สิบสามสังขารดับเป็นผลมาจากอวิชชาดับลำดับที่สิบสี่อวิชชาดับเป็นผลมาจากกิเลสอาสวะสำรอกดับสิ้นไม่เหลือลำดับที่สิบห้ากิเลสอาสวะสำรอกดับสิ้นไม่เหลือเป็นผลมาจากวิมุตติลำดับที่สิบหกวิมุตติเป็นผลมาจากวิราคะลำดับที่สิบเจ็ดวิราคะเป็นผลมาจากนิพพิทาลำดับที่สิบแปดนิพพิทาเป็นผลมาจากยถาภูตญาณทัศนะลำดับที่สิบเก้ายถาภูตญาณทัศนะเป็นผลมาจากสมาธิลำดับที่ยี่สิบสมาธิเป็นผลมาจากสุขลำดับที่ยี่สิบเอ็ดสุขเป็นผลมาจากปัสสัทธิลำดับที่ยี่สิบสองปัสสัทธิเป็นผลมาจากปิติลำดับที่ยี่สิบสามปิติเป็นผลมาจากปราโมทย์ลำดับที่ยี่สิบสี่ปราโมทย์เป็นผลมาจากปฏิบัติลำดับที่ยี่สิบห้าปฏิบัติเป็นผลมาจากปริยัติลำดับที่ยี่สิบหกปริยัติเป็นผลมาจากศรัทธาสี่ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดศรัทธาสี่เป็นผลมาจากความทุกข์ลำดับที่ยี่สิบแปดความทุกข์เป็นผลมาจากชรามรณะลำดับที่ยี่สิบเก้าชรามรณะเป็นผลมาจากชาติลำดับที่สามสิบชาติเป็นผลมาจากภพลำดับที่สามสิบเอ็ดภพเป็นผลมาจากอุปาทานลำดับที่สามสิบสองอุปาทานเป็นผลมาจากตัณหาลำดับที่สามสิบสามตัณหาเป็นผลมาจากเวทนาลำดับที่สามสิบสี่เวทนาเป็นผลมาจากผัสสะลำดับที่สามสิบห้าผัสสะเป็นผลมาจากสลายตนะลำดับที่สามสิบหกสลายตนะเป็นผลมาจากนามรูปลำดับที่สามสิบเจ็ดนามรูปเป็นผลมาจากวิญญาณลำดับที่สามสิบแปดวิญญาณเป็นผลมาจากสังขารลำดับที่สามสิบเก้าสังขารเป็นผลมาจากอวิชชาลำดับที่สี่สิบลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองเป็นผลมาจากนิโรธโดยอัตโนมัติลำดับที่สามถึงสิบห้าคือนิโรธหรือปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท ลำดับที่สิบหกหลุดพ้นลำดับที่สิบหกถึงยี่สิบรู้แจ้งหรือตรัสรู้ลำดับที่ยี่สิบถึงยี่สิบแปดคือมรรคหรือวิธีปฏิบัติเพื่อความดับไปแห่งความทุกข์ลำดับที่ยี่สิบเก้าคือความทุกข์ลำดับที่ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบคือสมุทัยหรืออนุโลมปฏิจจสมุปบาท